คอคักเลยนะ จนเขาให้ใส่ทอบอลรถอันนะบอลนั่นทางหลวงบอลห้องทางคอนั้นให้ใส่ทอเด้อลุงเด้อครับ ซื้อไว้โลดทอหันสามทอนหัน
ลุง
หันสมเจ้าว่าใส่มาเฮาสิใส่เอง
อืม
มีแต่ให้แปลงทางหันและยามแรงพอแล้วจะได้แปลง
ยามแล้งแล้วจึงเฮ็ดได้เนาะ
โดย
ยามนี้มันบ่เป็นเฮ็ดยามนี้ฮะ
สรุปแล้วก็บ่ซื้อดินบาทนี่เนาะ
สิซื้อฮีซะ
มีดินตัวเองอยู่เนาะ
โดยอ้ายก็สิเอาอยู่ไปพุ่นสิซื้ออีหยัง
อ้ายนี่ก็สิปุ๊บหนีเฮือน
นี่คือกัน
โอ้เฮือนได้จะมากไป
มางมางแต่พามันฮะแต่มันแตก
เออ อ้าวพี่น้องเว้ย เปิดภาพขึ้นก็ได้เสาเฮือน เฮ็ดเกิดนี่ เฮ็ด เฮ็ดข้าว
มื้ออื่นพากันยกซอยเด้อ
น้อยเช้าบ่มื้อ
เอาเอาไปพุ่นแล้ว
เออลุงเสือลงมาพี่ลุงเสือลงมาสัมภาษณ์อยู่พี่ก่อนนี่ แล้วจึงขึ้นไปหาเมียกัน
หรือคุณสภาพอัน ขึ้นสภาพเทิงพุ่นนะบายนะ
มัน
สภาพ
น้องเจ้านะ
โดย
บ่แล้วให้เมียเจ้าพักผ่อนก่อน
เมียพรก็บอก
เออลงมาที่เจ้าน่ะ
ฮะ
แล้วจึงขึ้นสัมภาษณ์เมีย
<laughs> เสื้อเจ้ามีใหม่ตัวเดียวนี่ป่ะ
แม่น
โอ
ให้บ่บอส้ซื้อมาให้แล้วมื้อน่ะ บ่รู้เนาะ
ลูกสาวพ่อเพิ่นหวีผมบ่ฮะ
มาไม่ใช่ก็ได้
อืม
บ่แล้วนั่งกินง่วงมันก็เหม็นแล้ว
<laughs>
มีติดคืน
ทื่นอย่างอีกแล้ว ฮะ
เอาสบายดีก่อนได้
อ่าสบายดี
เลยเลยเลย
ข่อยนั่นแหละข่อย บ่บอสน่ะยังมาเห็นดินนะ สบายดีดูคนหน่อยนะ
สบายดีอืม
เออ
สบายดีที่นี่อีกลูก
ไปไปซื้อไปซื้อเป็นบ่ซื้อขนมไปบ่าวเดี๋ยวมันหายไป บ่าวมันหายได้ไปซื้อขนมเด้อ
ทื่นเข้าแล้ว
ทืนแล้ว
ดึกกำหยังอะน่ะ
กับไก่
เฮ็ดได้
อันกับ
ให้ซื้อขนมไปผู้ไป
ขอบใจเด้อว่าสิ
อยู่ห้านบ่ ห้านผมไปซื้อขนมไป
ปะไปแจ้งเด้อจะรู้จังเด้อไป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 อืม
ไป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  ก็แล้วจะออกทางเด้อ
แล่นละ
นี่เราไปได้อยู่บ่ได้เขตทางเนาะ
อืม
เป็นได้อัน
เป็นไงนี่
บ่าวบ่าวลาวว่ามื้อใดสิไปยอนะมื้ออื่นบ่
อืม
บ่ แปลงเฮือนแปลงอันนั้นแปลงดินแปลงดอนก่อน
ดุดก่อนบ่แล้ว
ดุดก่อน
อืม
เออ
ดุดให้มันดุดที่นี่เลยเพื่อที่เอารถอันใหญ่ไปอันบางเทื่อรถใหญ่ไปเนาะ
ดุดอันอันดุดแต่พี่ไปเลยบ่หรอ
บ่เว้าพื้นเฮานี่จะให้ดุดไปเลยให้มันสุดทางไปเลย สุดทางเพื่อสิแก้ไม้แก้ตอกเด้
เออให้เรายอมเพลงลงดีกว่า เสียง คือบ่บอก
เมียเจ้าเปิดวิทยุดังบ่
แม่น
แล้วว่าแปลงแปลงทางก่อนบ่
โดย
เออข่อยสิทานเฮ็ดช่อยดอกเฮือน ข่อยสิทาย้อนนั่นย้อนนี่นำข่อยเป็นช่างอยู่ ผู้นี้แฮงช่างผู้นี้
สร้างใหญ่บ่นี่
อืม
<laughs> ก็บ่ถึง
บ่ได้จ้างเขาบ่ลืมนะ
เอาแล้วแล้วแต่ทีมงานเว้ากันเนาะ
อืม
ว่าทีมงานหุ่มเฮ็ดเบิดนี่ก็เฮ็ดเบิดนี้ช่วยออกแฮง สมมุติว่ามันจ้างเขาก็ดีคือกันนะจ้างเขามันจะ
จ้างเขามีแต่เฮานั่งเบิ่ง
แล้วไว้เนาะ
แล้วอ้าย
แป๊บเดียวเนาะ
โดย
แต่ว่าไม่มิ้วเด้บัดนี้จ้างเขาเลยบ่
จ้างเขาให้เรื่อยแล้ว
หรือซื้อมาบ่
ซื้อมาก็ เฮาบ่เลือกเอาเองใหม่เฮาบ่เลือกเอาเองบ่ได้
มันเก่ากี่ไร่บ่
มันแม่นแค่ลายมันเทื่อไม้สารพัดเขาใส่เป็นเป็นไม้รวมหั้นนะ เฮาพัดอยากได้ไม้กุงไม้ชาด
เออ
ไม้ย่าง
ไม่ชาติก็คักบ่ได้นะ มันขาวมอดกินหรือว่าไม่ชาติ
บ่บ่ได้กิน
คันไม่กุงคัก
โดย
คักกว่าไม่ย่างอีกเนาะ
โดย
มันแก่นเด้
โดย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามาอีกบ่
เข้ามาตอนแลง
เพิ่นว่านะ
เพิ่นไปเมืองก่อน
อืม เพิ่นว่าเข้ามาอีก
โดย
ให้เจ้าให้เจ้าอันแปลงทางก่อนนะเพิ่นว่าน่ะเนาะ
โดย
ต้องมีบ่อนรถเพิ่นไปเบิ่งเทื่อแหล้ว
อันบ่าวลา
อ่า
เราก็เบิ่งแล้วเลยนะจนถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว
แล้วไปมื้อนี้ได้
โดย
ย่างไปบ่
โดย
เออ ว่าเราว่ายังบ่ได้ไปใช่ดอก
ไปแล้ว
พากันย่างไปเบิดหมู่นี่บ่
สามคน สี่คนทั้งคอย
บ่จ้อยจ้ะ
เบาจอย
บ่าวแอน
เบาเอ็น
เมียเราบ่ได้ไป
บ่
เราเมื่อยย่างเนาะ
โดย
<laughs>
อืม
เมื่อยแล้วผู้หญิง
อืมผู้หญิงแล้วเมื่อยแล้วบ่
ไม่ มีแต่อยากคืนอย่างเดียว
มีแต่อยากทื่น บ่ ว่า
<laughs> จักหัวหยังเนาะ
อารมณ์ดีขนาดของมันนี่
อารมณ์ดีป่ะ
คันเจอกับข่อยแล้วมันหัวแล้วนะเจ้า
แม่นอารมณ์ดีนะเฮาสามสองคนอารมณ์ดีตลอด
แม่นบ่
แม่น
จักหน่อยข่อยสิพาให้เจ้าพาขึ้นสัมภาษณ์แม่เจ้าได้บ่
สัมภาษณ์เพิ่นนั้นได้มาเว้าเมื่อวานนี่เด้เขาให้ทา
ข่อยสัมภาษณ์อะไร
สัมภาษณ์แหละ
ข่อยว่าสัมภาษณ์แล้วคลิปหนึ่งแล้วยังไม่ได้ลงเจ้าแล้วแต่บุญแต่อันนั้นได้ไผเรื่องนี้เนาะ
โดย
คันบุญมีก็ได้บุญบ่มีก็บ่ได้ได้
โดย
แม่นแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าคนช่วยเนาะ
โดย ว่าสัมภาษณ์แล้วจังได๋ลูกก็บ่ได้คือกันแล้ว
นั่นแหล้ว ผู้บ่ได้ก็มี
คันบุญฮอดยอดถึกอ้าย
ต้องเสี่ยงดวงเอา
โดย
แม่เจ้าเราอยู่ไผนี่
อยู่ผู้เดียว
เออ
เอื้อยข้อยบ่ได้อยู่
เพิ่นไปใช่ละ
ดำนา
ไปดำนา
โดย ทำมันเอื้อเขาอยู่ใครแน่
สัมภาษณ์เอื้อเอื้อจ้ะเนาะ
อันนี้ แม่นหาว่าสิสัมภาษณ์แม่ก็พอดีฮึกฮักฮัก คนบ่ได้ยินซ้ำ
เราบ่ได้ยินใช้ว่าตาเราบ่หุ่งซื่อ
บ่เห็นหุงหูก็นวก
ชอบมาปี้บ่เด่น
สามปีสามเลข
ว่าแต่ ครบอยู่ในหันเนาะ
ครบอยู่นี่ฮะ
อืม
เจ้าขอคักแล้วบ่ทางเข้าไปฮะ
โอ้ยคอคักเลยนะจนเขาให้ใส่ท่อบนรถอันบนนั่นทางหลวงบนห้องทางคอนั่นให้ใส่ท่อเด้อลุงเด้อค่ะ ซื้อไว้โลดท่อหันสามทอนฮะ
ลุง
หันสมเจ้าว่าใส่มาเฮาสิใส่เอง
อืม
มีแต่ให้แปลงทางหันและยามแรงพอแล้วจะได้แปลง
ยามแล้งแล้วจึงเฮ็ดได้เนาะ
โดย
ยามนี้มันบ่เป็นเฮ็ดยามนี้ฮะ
สรุปแล้วก็บ่ซื้อดินบาทนี่เนาะ
สิซื้อฮีซะ
มีดินตัวเองอยู่เนาะ
โดยอ้ายก็สิเอาอยู่ไปพุ่นสิซื้อเยอะ
อ้ายนี่ก็สิฮุบหนีเฮือน
นี่คือกัน
โอ้เฮือนได้จะมั่งไป
มางมางแต่พามันฮะอย่ามันแตก
เออ
ลานลานนั้นลานซ้ายอะไรสิ ให้อันพอหันมาเฮ็ดเฮือนแล้วสิซื้อสายไฟ จากซองโคง ดึงเอา
ดึงตัวนี้ไปบ่
ดึงที่พุ่นแล้วแต่บอลเข้าไปแล้ว
อืม
อืม
บ่หมดบ่ได้มาวันนี้เนาะ
บ่ค่อยบ่ได้มาวานเลยฝนตกหนักโพด
ติดธุระยัง
ฝนตกหนักโพด
ธุระอยู่ในบ่อนนอน
<laughs> ฝนตกหนักเนาะ ไปสิออกจากเฮือนได้
ทื่นหรือบ่กันฝนตกหนักอะ
เนาะ ทืน
บ่เห็นแนวแล้วไอ้เก่งไอ้ ทื่นอย่างเดียว
บ่ได้ทืนหยังได้
ทืนเขาเนาะ
แม่น
เฮือนยากก็ได้
ยากก็ทืนเขาทืนน้ำ
<laughs>
อันนี้ว่าทืนอย่างเดียวทืนอย่างเดียวว่าจักสิทืนหยังทืนยา
เออทื่นเข่าแล้ว
เว้าไป
มาในจ่อยขนาดเนาะมันเป็นจั่งใด
ทันเติบเลยนี่
แต่เก่ามัน
เอาบ่ได้จ่อย
แต่เก่ามันบ่ได้กินข้าวบ่
บ้าบ่กินข้าว
อืม
มันหันเติบเลยนี่แต่เก่าบ่ได้หันจะมีเนาะ แต่เก่าบ่ได้หันจะมี
หันคือกัน
หือ พาย่างลัดไปคือข่อยเนาะ
บ่แล้วเรายังไปทางทาง
เออ เราบ่ยอมเนาะลัดไปคือข่อยเนาะ
โดย
แล้วเมื่อยจากมึง
ไป
พอแล้วแล้วคือบ่พากันขี่รถไปจ้ะ
เราบ่อยากขี่
บ่ขี่ดอกบ่หรอวะ
ขี่ดอกยางไป
อืม
บ่าวบ่าว
บ่เอ็นบ่
บ่าวย่างกินนี่หั่น
บ่เอ็น
บ่าวเอ็นหั่นเราว่าบ่ย้านบ่อยู่สิย้านนี่ช่างไกลๆนี่เฮือนก็ได้ มีแต่เฮาอยู่ซื่ออันอยู่สุขซื่อๆ
อ๋อ พี่โชคพี่เชอร์
โดย
โชคนี่มันอยากอันตรายได้เนาะต้องเหยาเบิ่งก่อนได้เหยาเบิ่งแล้วบ่
โดย
ต้องต้องเหยาบ่หรือบ่ได้เหยาไปอยู่
ต้อง
บ่ไปอยู่เลย
เลย เอ่อ
สูตรเบิ่งแล้ว ขนาดอัน พ่อเฒ่าเจ้าตัวคอยไปทายนั้นเรายังเกือบตายแล้วอะ อยู่ดินแต่เก่าแล้วนะ
ดินไผ
ดินแล้วแล้วตอนเราย้ายมาทำอิฐแล้ว
โดย
เป็นหยังอะผีหรอกผีล็อกหรอ
อยู่ใช่อยู่เฮือนแล้วฮะ
แม่น
พี่หลอกแล้วบอกไปก็บ่ขอบเรา
ไปเวลามาบ่ครอบเนาะ
เรา ก็ต้องครอบ เฮานี่บ่ขอบก็บ่ได้ขอบก็ได้บ่ขอบก็ได้บ่
เป็นไงคือว่าชัก
เฮามันมีคนตายฮะ
มีคนตาย
เพิ่นหาคนตายเด้ พ่อเพิ่นตาย
เออ เพิ่นเราบ่ครอบพ่อเพิ่น
โดย
ต้องครอบแล้วผู้ใหญ่
ต้องครอบหั้นแหล้ว ผู้เจ้ากกเจ้าเหล่าเฮ้ย
ไปได้ทื่นเข้าแล้วมันนี่
ทืนแล้ว
<laughs>
<laughs> หัว มักหัวเนาะ
เมียเจ้าทื่นจะเชื่อแล้วเข้า
สองเถื่อสามเถื่อ
ปันจี้ทื่นไปซี่ก้อนเราเห็ด
มัก
สี่ก้อน
มักแตงอีกเด้
อ๋อเรามักทื่นอะไรเมียจันเจ้ามักทื่นปันไดเจ้า
บ่ บ่มักทืนไม่ค่อย
ป่านนั้นเราว่าว่าเจ้ากินเก่งกว่าเราอีก บ่ซ้ำเราดอกข่อยว่าเนาะ
โดย
เออไผแน่ล่ะสิเฮ็ดช่อยหรือจ้างเขามีทีมจ้างเขาต่างหากบ่
วี บอกแล้ว
เออ
ให้สมทบ เงินกันในถ้าได้สิให้ค่าสร้าง
อืม
รวบรวมเงินเนาะ
โดยสิให้ค่าสร้างถ้าได้ค่ามือค่าตีนเขา
มันต้อง รุดอีหยังแล้ววางแผนเครื่องของไปปงไว้ก่อนได้มันจึงเว้าได้ค่าช่างเนาะ
แม่น แม่น
ว่ายังบ่ฮู้ขนาดของเฮือนซ้ำต้องฮู้ขนาดว่าเท่านั้นคือเม็ดเท่านี้คูณเม็ดก่อนได้
โดย โดย
ซั่นเฮา
แถวนี้สร้างนี่เขาบ่เอาแพงดอกเนาะ
โดย
แค่คือกันแหล้ว
เฮือนหลังหนึ่งนี่สิ
เอา ไปเออ
ถ้าเฮือนไม้นี่ประมาณสองล้านนี่แหล้ว
สองล้านไผสิเฮ็ด
เฮือนไม้ซื่อๆเฮ้ย
อ่ะก็เฮือนไหมอันแล้ว
เพิ่นไม่ ไผสิเฮ็ดสองล้าน
ไผสิเฮ็ดให้เจ้า
<laughs> เออ
ทำบ่สิบปลาย
ยันว่าเฮือน
มันสิเฮ็ดน้อยๆเนาะ
เฮือน
ว่า
ต้องระดับห้าหกล้านเจ็ดล้านเนาะ
เออ หกเจ็ดล้านนี่ยันแต่เขามุ่งให้ซื่อๆ
คันเฮือนไม้นี่ได้เฮือนน้อยสำเพิ่นบ่ทุแพทย์นี่ได้
เฮ็ดอยู่แล้วนะหาหกเจ็ดล้านนี่เฮือนใหม่
อืมคันเฮือนน้อยซ้ำนะ
ไผสิเฮ็ดเป็นชาวล้านชาวล้านก็
บ่แม่นเฮือนปูนเนาะ
ฮะ
เกินปูน
เฮือนปูนเขาให้เอาแพงกว่าทางนี้
ฮะ เออว่ะอย่ามาเฟ่เราเสียอาบน้ำอยากทืน
เออ
อืม
น้ำ
<laughs> ภาษาลาวบ่แบบนั้นนะ
แม่
โอ้โหให้บ่ได้เข้าใจค่อย <laughs> ว่างนี่ล่ะเอ้ามาว่างนี่ล่ะพ่อไปจริงห้ามยาสูบอีกแล้วเดี๋ยวนี้
แม่น
บ่ห้ามแล้วมันห่าวละ
มันห่าวแล้วบ่ห้ามบ่
ทำเลย
กินไปเบิดเนาะ ว่าจะทื่นไปเบิด
ทื่นเบิด
แต่ปกตินะค่าสร้างเขาเอาเท่าไหร่ปกติ
สิบล้าน
สิบล้าน
แม่น
แบบเพื่อนดินเด้
ดิน
เงินปูนเนาะ
เพื่อนปูนน่ะนะ
เรือนปูนหวายเป็นแสนปลายนี่แหละ
อ๋อ
หลังหนึงหั่นนะ
แม่น บ่แม่นเขาสิเฮ็ด
แสนปลายก็บ่ฮอดล้าน
<laughs> บ่ล้านบาทเลย ก็แสนกว่าบาทพวกเขาเอานะ
แสนบาทแสนบาทเนี่ยเพื่อเขาสิเช็คหันเช็คนี่อีก
หั่นก็ได้
เจ้ามีติภายทงขึ้น
เออเพื่อเขาสิทื่นหันทื่นฮีอีก
แม่น
ถ้าได้ทื่นเจ้าของเฮือนนะ
เล็กตะเล็กมา อืมเขาเอาแพงแฮงแถวนี้เนาะ
บ่แพงดอกเนาะ
โอ้แพงหกสิบล้านหนูสิแพงหยังหกสิบปลาย
อืมเฮ็ดไปเฮ็ดหลายคนเนาะ
แม่นมันแม่นแต่ผู้เดียว
ก็มาแบ่งกันยังบ่เหลือบ่หลายเฮ็ดไปเป็นเดือนพู้นถึงแล้ว
กว่า
นะ
กว่า
เท่าไหร่ซะ
สองสามเดือนตามเบิ่งเขาเฮ็ดฮะ
อืม
แต่เฮ็ดชาบอันนั้นก็พอเอาสิบพันนี่เด้อ
ช้าโพดเห็นว่าก็ได้ จะคอยเฮ็ดเฮือนบ่ได้ฮอดเดือนเด้ เป็นเฮือนไม้
เฮือนใหม่นี่
อือ
เฮือนใหม่ก็บ่ฮอด สามวันเนาะ
บ่ฮอดพู้น
สิบวัน
ประมาณทิศหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งสำเร็จ ขึ้นได้
ขึ้นได้เฮือนไม้อะ
หามื้อนี่แหละคันเฮือนใหญ่เนี่ยก็
เฮ้ย
ฮะ
เฮือนสามมื้อเนาะ
อืม ทั้งใส่ผ้าเนาะ
อืม
แม่นอยู่ดอกใส่บลองกองแกงฮะบ่ละเอียดฮะ
บ่
ละเอียด
เฮ็ดให้มันละเอียดเนาะโอ้
ให้คิดว่า ทางพี่น่ะสิแพงกว่าทางบ้านเฮา
ก็บ่ได้แพงนะ สิแพงใช่
คือสร้างทื่นเหล้าวะ
บ่นะ
แล้วว่ากิทื่นเหล้าพร้อมเฮ็ดเฮือนเพราะ มันบ่อยากงามได้แบบนั้น
บ่ยังงามบ่นะตัวนี้สร้างอันนี้ถ้าได้เพิ่นสิให้หั่นก็ยังบ่ว่า ว่าย้านแต่เพิ่นตกอยู่ สามหมื่น หมดเท่านั้น
ค่าสร้างนะ
แม่น สามหมื่น ก็เก้าล้าน
สามหมื่นใช้เก้าล้านสามล้านได้สามหมื่นเดี๋ยวนี้
เก้าล้าน
อืม
เฮ็ดเฮือนแบบไหนล่ะสามหมื่น
เฮือนนี่แหละ แล้วว่าสิเฮ็ดให้งามๆโลดภายทงขึ้นเลยได้ชาวละอัน สามหมื่น ได้
อืมค่าสร้างว่าสามหมื่น
แม่นภายทงขึ้นเลย
อืม
บ่ได้อันนั้น
พังเบิ่งทีมงานแล้วเป็นหาสร้างไปได้ตกลงสร้าง
เอาเว้าซื่อๆได้นี่จักเท่าใดเขาสิเอาได้ยังบ่ยังบ่ฮู้เด้อเด้อ อย่าไปอันนั้นนะตัดตอนออกเด้อยังบ่ฮู้ได้
ยังไม่ได้ตกลงกันว่าเฮือนหลังใหญ่ซำใด
เนาะ
ถ้าเฮือนหลังใหญ่เขาก็เอาสามหมื่นก็ถูกต้องแล้ว
เนาะ
เรื่องหลังน้อยเขาก็เอาน้อยลงมา
เนาะ
โอ้มันสิทื่นอย่างเดียวมันบ่ได้ <laughs> ไปรุ่นบ่นะไอ้เกิง
แม่น
บ่ย่านบ่
ยากใช่
แพ้บ่ทำนะเจ้า
บ่จัก
วัยรุ่นอันเป็นทหารพม่าย่านนะ
แพ้เขาอยู่บ่ทำนั้นเจ้านะ
บ่แพ้ก็ต่อยลองเบิ่งดู
ทื่นแล้วบ่วะ
ทืนลองเบิ่งดู
อืม เจ้าหน่อยก็ชวนว่า สูบยาแข่งกันนะ ปอดบ่ใหญ่เขาอันนั้นเด้ อ่าทีเดียวเอ้าถ้าเล่าอยู่พี่เขาเอาขี้ควายทาบ่น่ะ
แม่
ทาหยังน่ะ
บ่ท่าก็มันก็ฮู้แล้ววะ
เออ
เจ้าก็ช่างว่าบ่ท่าก็ฮู้เนาะ
เออ
ไปเอากินดมกินตินกินดินบ่ได้บ่
ขี้ต้มแล้วนั่นใช่ว่า
ว่าขี้ควาย
ยัง อ้าวตาเจ้าก็เบิ่งบ่คักแลเขาเบิ่ง
นาเวียดนะแม่นบ่ เจ้าบ่ได้ช่างจับเบิ่งบัตรบัตรประชาชนกับบ่เวียด
บ่
เมื่อเขาเป็นต่างด้าวบ่จ๊ะ
เรื่องของเขาเรื่องต้อง
อยู่ไทยเลยเขาไปแล้วเขาจับแล้วนะ
จับแล้วอันนั้นก็เป็นตำรวจ
เจ้าเป็นทหารบ่จับเนาะ
อ่า
เขาก็บ่แม่นป้องกันตัวนั้นเขาป้องกันแนวอื่น
ป้องกันหยังล่ะป้องกันคนทื่นกันนะบ่
<laughs> ใจเย็นเลย
ทื่นกันว่าตีกันน่ะหนา
แม่น
โอ้ขึ้นไปไหนขึ้นแต่แนวเดียว เขาไปว่าเขาเนี่ย
จะนะ จะนะเอฟ ซี ว่าอย่าเว้าทนะแนวนั้นนะว่าตา
บ่แม่นค่อยค่อยบ่ได้เว้าเรื่องไปนั่นเลยได้เดี๋ยวนี้แต่ข้าค่อยถ่ายเดี๋ยวนี้บ่อยากเว้าแล้ว
กะลำเนาะ
แม่นมันคลำ เอฟซีให้หัวค่อยกันก่อน
ครับ
เขาโทรมาให้ค่อยอย่าเว้าเด้อว่าไอ้เกิ่งเราบ่ได้มักทื่นปานนั้นเพิ่นว่า ข้อยก็เลยว่าเออเราก็บ่มักทื่นดอกข้อยว่า <laughs> ไอ้ที่หัวเฮ็ดหยัง
บ่มักทื่นสิก็ห่วง
เอ้ย บ่เวียงชัยบ่มามื้อนี้บ่เวียงชัยบ่มาเนาะ
แดดแล้วไม่ยับ นะ เรามาให้คัก
เว้าหยอกคือกันบ่นั่นน่ะ
โดย
เจ้ามักอยู่บ่คนหยอกหรือบ่มักคนหยอก
มักคนหยอก
ม่วนเนาะ
ม่วนคนหยอก
ใครกว่าหน้าบึ้งเนาะ
มันเว้าบ่ได้ยิ้มบ่ได้หัวนึงเว้าคือยังหายๆนึงเว้ากระแทะใส่กระแทะใส่แล้วอยู่เฉยวะ เราบ่อยาก
จะขึ้นหรือบ่แบบนั้นน่ะ
เราบ่อยากอยู่นำแล้วเราหนีเราได้
เออ เจ้าเป็นคนอารมณ์ดีตามคอยตามคอยสัมภาษณ์อ้ายเจ้าอ้ายเจ้าก็อารมณ์ดีคือกัน
อารมณ์ดีคือกัน
มักหัวเว้าหยังก็หัวอ้ายเจ้าน่ะ
แม่น
เราไปดำนาแล้วเดี๋ยวนี้ไปสัมภาษณ์แล้วว่านี่ม่วนอยู่ได้
มีแต่อยากทืน
ไปใช้
ไปเอายาก่อน
เออเอายามาสูบกัน
ไปไปต่อไปต่อฉัน มาพี่น้องเนาะไก่
อ่าต่อ เราจะได้ฮุบไปทั้งอ้ายทั้งน้องเนาะ คนสุดท้าย
แม่นแหละ ไก่ไปน้อย
โอ้ เรือนชานก็ได้ พี่น้องเอ้ย มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยหยุดก่อนคลิปนี้ก็สิจบซ้ำนี้แล้วทางอ้ายเพิ่นสิไปเอา ยามาสูบพี่น้องเอ้ยเพิ่นอดสูบยาบ่ได้เพิ่นว่า ได้เวลาสมมาพาควร ฮ่าโต พี่น้องเอ้ย ย่านแต่ ตามที่เฮาไปสัมภาษณ์ทางอ้ายเพิ่นย่านแต่ มันเป็นป่าอาถรรพ์พี่น้องเอ้ย อืม ย่านตัวนั้นล่ะจุดสำคัญ นะโอเคพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮง เบิดสู่ขู่สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บอน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของบ่าวบอส Channel หันแล้วพี่น้องเอ้ย จังไดก็ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจเด้อ